พรท่านกงสุลใหญ่ และบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เนื่องในโอกาส สมโภชวัดสุทธาวาสครบรอบ 25 ปี เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันครบรอบ 25 ปีของการก่อตั้งวัดสุทธาวาส ซึ่งเป็นการบอกว่า วัดนี้มีความมั่นคง และการจะอยู่มาได้ถึง 25 ปีนั้น ก็ต้องอาศัยความร่วมมือ ซึ่งเป็นอย่างดีระหว่าง พระสงฆ์และคฤหัสถ์ ผู้ให้การสนับสนุน เพราะว่าหากพระสงฆ์และคฤหัสถ์ไม่ร่วมมือหรือไม่สนับสนุนซึ่งกันและกันแล้ว ก็จะเป็นการยากที่วัดจะดำเนินมาได้ถึง 25 ปีดังนั้น จึงขออนุโมทนากับพระภิกษุสงฆ์และคฤหัสถ์ทุกรูป ทุกท่าน ซึ่งมีพระวิเทศสัมปคุณเป็นหัวหน้าหรือเป็นประธานตลอดมาตั้งแต่ก่อตั้งวัด ในการจะสร้างวัดวัดหนึ่ง ในประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่ไม่ได้ นับถือศาสนาพุทธ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่มีความเข้าใจเรื่องศาสนาพุทธนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากไม่ใช่น้อย แต่การสร้างวัดให้เป็นวัดได้จริงๆนั้นไม่ใช่เพียงแต่สร้างสถานที่ หรืออาคารเท่านั้น แต่ก็เป็นการสร้างความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ให้เกิดขึ้นแก่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วนำไปปฏิบัติให้เกิดผล ในส่วนของวัดที่เป็นศาสนวัตถุ วัดสุทธาวาสแห่งนี้ ก็ได้มีการออกแบบและสร้างอาคารที่ สามารถใช้ประกอบใช้ประโยชน์ได้ในหลายด้านเช่น รัตนอุโบสถศาลาหลังนี้ นอกจากเป็นอาคารสำหรับทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์แล้ว ยังสามารถประยุกต์ใช้ ในการจัดกิจกรรมอย่างอื่น อันจะสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนผู้ยังไม่ศรัทธา และยังศรัทธาของสาธุชนผู้ที่ศรัทธาอยู่แล้วให้มั่นคงยิ่งขึ้น เช่นใช้เป็นสถานที่ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแสดงธรรม จัดกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การจัดเรียนรู้การสอนพระปริยัติธรรม และพระภิกษุสงฆ์และคฤหัสถ์ จากการเรียนการสอนภาษาไทยพระพุทธศาสนา นาฏศิลป์และวัฒนธรรมไทยแก่เยาวชนที่เป็นลูกหลานของชาวไทยตลอด 25 ปีมานี้ วัดนี้นอกจากจะได้สร้างความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น แล้ว ยังเป็นจุดศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาให้กับผู้ที่สนใจมาศึกษาและปฏิบัติตาม คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เมื่อวัดได้สร้างขึ้น ประโยชน์ให้กับผู้คน อยู่เช่นนี้ ท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ร่วม การสร้างศาสนสถานไว้ในบวรพุทธศาสนา ด้วยการบริจาคทรัพย์ โดยการขวนขวายและเสียสละแรงกายประกอบกิจกรรมต่างๆนี้นับว่าเป็นการทำบุญในฝ่าย วัตถุทานที่มีอานิสงส์มาก และนับว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีความฉลาดและโชคดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะเมื่อวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ก่อให้เกิดสาธุชน และเป็นสถานที่ก่อให้เกิดพระอริยบุคคล หรือการ บำเพ็ญกุศลบุญ หรือการบำเพ็ญบุญทั้งหลายคือการถวายทานการรักษาศีลและการปฏิบัติภาวนา ที่เกิดขึ้นจากการอาศัยวัดแห่งนี้ ท่านทั้งหลายซึ่งได้ร่วมกันสร้างวัดแห่งนี้ไว้ในบวรพุทธศาสนา ก็จะได้รับอานิสงส์คือเป็นผู้ที่มีส่วนแห่งบุญ ดังกล่าวด้วย ซึ่งจะเป็นบุญหนุนนำทำให้ท่านเจริญในทางโลกและทางธรรมยิ่งขึ้นไป หากจะปรารถนาพระนิพพานในปัจจุบันชาติก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เนื่องด้วยวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 พระเทพมงคลที่วิเทศอดีตประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา อดีตเจ้าวาดวัดพุทธาวาสนครฮิวตันรัฐเท็กซัส ได้มรณภาพลงด้วยอาการอันสงบเวลา 8.3 น.สิริรวมอายุได้ 84 ปี 4 เดือน 11 วัน 63 พรรษา พระเทพพุทธวิเทศนั้นถือได้ว่าท่านเป็นทั้งที่พึ่งและเป็นทั้งแบบอย่างที่ดีของพระธรรมทูตที่มาปฏิบัติศาสนกิจในสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของท่านในวันนี้ วัดสุทธาวาสจึงได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เป็นการถวายแก่ท่านในอีกวาระหนึ่ง ด้วยกุศลผลบุญที่สาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว โดยการถวายจตุปัจจัย วัตถุสิ่งของร่วมกันสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกในปัจจุบันและอนาคต ด้วยการอุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นศาสนทายาทมาตลอด 25 ปี ก็ขอให้สาธุชนทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ มีความปรารถนาสิ่งใดให้เป็นไปโดยที่ชอบ ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญ
ลำดับต่อ